สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็สิ อากาศครึมๆครับมื้อนี้ก็สิมาปลูกผักไว้ท่าฝนครับปลูกผักไว้ท่าฝน เอา ขี้งัวมาใส่ น้ำนี่เอาขี้งัวมาใส่ บักอือน้ำครับแล้งครับแล้งฝนบ่ตกจักเทื่อครับ คุณดูพี่น้องข้าวก็เหี่ยวแล้ว มื้อนี้สิตกบ่ครึมๆมาอยู่ครับ นี่ครับครับแปลงผักเราครับเราก็สิหว่าน นี่ครับมื้อนี้ มีนี่ครับมาหว่านนี่ครับ ผักกาดอีเขียวครับ ผักกาดอีแซ ไปกินกับป่นครับไว้ถ้าคั้นส้มผักแล้วก็นี่ครับ บักน้ำครับบักน้ำบักน้ำน้ำเต้า น้ำเต้าครับ แล้วก็ นี่ครับ แตงกวา แตงกวาครับ นี่ครับ หญิงว่าวานกันครับหญิงว่าหญิงว่าห้วยไปก่อน หญิงว่าว่าห้วย หญิงว่าห้วยครับหญิงว่า นี่ครับ ห้วยครับห้วย หญิงว่าห้วยครับหญิงว่า ว่าห้วย ก่อนสิพอเอาขี้งัวห้วยแล้วเราก็ จั่งค่อยเอาเม็ดผักลงครับให้ผ ขี้งัวห้วยแล้วก็เอาให้มันไอ้คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ พอขี้งัวห้วยแล้วก็ นี่หม้องหม้องนี้ครับหม้องนี้ก็สิเอาไว้ท่าปลูกบักแตงครับบักแตงกับบัก ยอดบักแตงกับบักน้ำ นี่หญ้าหวานครับหญ้าหวาน หญ้าหวานเด้อพี่น้อง หญ้าหวาน หญ้าหวานนั่นต้นดอกแคครับ นี่อยู่อยู่นาครับอยู่นานี่ มาปลูกอยู่นาเด้อพี่น้องนี่บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศ ไร่ครับเขาไร่หัวอาหารเด้อพี่น้อง นะครับ เบิ่งหน่อไม้ครับเบิ่งหน่อไม้ นี่นี่เห็นบ่ ว่าสิมาหักไปสุบอยู่ครับว่าสิมาหักไปเผาสุบอยู่ครับนี่ยาวแล้ว เอาไปเรื่อยครับมื้อวานก็เอาไปเอาไปอ่อมไปแกงครับเหลืออยู่สี่หน่อ หนึ่งสองสาม หลายอยู่ ฮอยอั่นอิหยังมากินมันบุครับ นี่ก็สาครับ สา มีปลาเลยครับ เลี้ยงปลา ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาสวาย มีได้ไปหาปลาอิหยังมากอะ ไปหาปลาได้มาครับตัวน้อยๆ ปลาบู่ ปลาเข็ง ปลาข่อ ปลาดุกจั่งซี้ ปลาตอง ปลากาย ปลาสลิด เอามาปล่อยลงสานี่หมดเลยครับ นี่ครับ สระ สระก็สิบ่กว้างดอกครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ พาสำรวจก่อนครับ พาสำรวจก่อน นี่ต้น นี่นะครับ ป่าช้าเหงาครับ ป่าช้าเหงา ป่าช้าเหงาเขาเจ้าว่าเอามาปลูกไว้แก้ต้านโรคมะเร็งว่าซั่น นี่ นี่ก็กะไผ่ครับ เป็นดอกแล้ว เดี๋ยวก็ตายมั้งต้นนี้ เป็นดอกแล้ว เดี๋ยวจะตาย แล้วก็ตาย นี่ครับ กำลังมีหน่ออยู่เด้พี่น้อง นี่เด้ กำลังผุดขึ้นครับ ผุดขึ้นหลายหน่ออยู่พุ่น หน่อหนึ่ง นี่ ครับ อ่ะ เอาปุ๋ยไปใส่บักอื้อก่อนครับ หยอดบักอื้อไป บ่งามดอกพี่น้อง มันแล้งโพด น้ำก็รดบ่ไหวครับ ฝนบ่ตกจักเทื่อ หยอดไว้ห่าเทื่อได้กินครับเนี่ย เนี่ยครับ ต้นบักอื้อ เอาออกก่อน เอาปุ๋ยใส่มันก่อน ขี้งัวใส่มันครับ เอาขี้งัวใส่มันครับพี่น้องครับเนี่ย เอาไว้ก่อน เอาหญ้าออกบ่ได้ครับนี่ หญ้าก็สิรกแหน่จักหน่อย เพราะว่าถ้าเราเอาหญ้าออกมัน มันบ่มีแนวบังแดดให้มันครับ นี่ มันบ่มีแนวบังแดดให้มัน มันก็สิตายครับ มันก็ มันสิ มันแล้งนะ คันเอาหญ้าออกมันก็สิ เนี่ยครับ ใส่ไป ห่าเทื่อได้กินซั้นเด้ โอ้ย นี่ครับ ก็ปกไว้คือเก่า ปกไว้คือเก่าครับ ปกไว้คือเก่า เห็นบ่ ถ้า ถ้าเราบ่เอาหญ้าออก ถ้าเราเอาหญ้าออกจากมัน มันก็ เหี่ยวไวครับ มันก็เหี่ยวไว นี่ ถ้าเราบ่เอา ถ้าเราเอาหญ้าคลุมมันไว้ มันก็ มันก็ยังบ่ มันก็บ่แห้งปานใดครับ นี่เห็นบ่ อืม อืม โอ้ย อ้าวปลูกแล้วเตะ
บัวก็ไม่มีหัวใช่ไหม
เออ นี่ครับพ่อ พ่อเขาหวานแล้วเขาก็เสียว อันนี้ครับใบตะไคร้ครับ ใบตะไคร้ตัดมาจากคุณล่ะครับเนี่ยเห็นปะ มาคุ้มไว้
ตายเราก็ต้องอธิบายสิ
เอามาคุ้มไว้ครับ
การเข้าไปครับ
โอ้หอนหอนหอน เดี๋ยวหาหมองตังกล้องกันพี่น้อง หาหมองตังกล้องกันครับ นี่ครับ นี่ต้นนี้น้ำเจ้าพี่น้องเคยกินบ่หมูเจ้า เคยกินบ่ครับเคยกินบ่ไผเคยกินแน่เนี่ย ผักดินปีครับนี่ นี่ผักดินปี ฝนมาตกแต่มันกำลังเหี่ยวเอาไปกินกับซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้นี่เอาไปกินกับป่นเด้อ นี่ไปกินกับป่นผักผักธรรมชาติครับเนี่ยหลายอยู่ ครับ บรรยากาศ กำลังขึมๆมากครับตกฟ้ารุ่นกันครับอันนี้รุ่น
เรียกตัวเรียก
นี่กับหน่อไม้ครับหน่อไม้ นี่นออยู่เด้อพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ นะครับ ปลูกเราก็รดน้ำครับรดน้ำ รดน้ำไว้ นี่ครับสิลองปลูกอันนี้มาเบิ่งสิลองปลูกไอ้อะไรเงี้ยครับ หน่อไม้ฝรั่งเบิ่งครับนี่สิเอาหยอดหยอดไว้ร้อนๆนี่ครับไว้ข้างๆแปลงผักนี่นะครับ จะสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง เพราะว่า นี่ครับเม็ดมันครับ ดีก็อยู่เฉยๆครับดีก็อยู่ซื่อๆช่วงโควิด รดน้ำให้ชุ่มๆนะครับเพื่อฝนบ่ตกจะมันแรง ถ้าเตรียมปลูกไว้เพื่อได้กินครับมีก็ไปซื้อเขาเจ้าครับ ตั้งอยู่ว่างๆ โอ้ยหมดเลยครับ กัดกัดกัด นี่ครับ นะ โอ้มือหนึ่งก็ถือกล่องพี่น้องบ่ได้เอาไม้มานำ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำมาหยอด หยอดหลุมละสองในครับหยอดหลุมละสองใน หยอดไป เดี๋ยวเขาเขาหยอดกันจะครับเด้อ ขอหยอดกันครับ ครับ ไก่หยอดแล้วครับบัดนี้กะสิบัดนี้กะสิ มาขุดหลุม หยอดแตงกวาเด้อครับเด้อ นี่ก็สิหยอดหยอดน้ำหองนี่ครับหยอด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 นี่ครับหยอด พอได้กินครับพอได้กินแล้วก็สิ ได้หญ้าออกมาให้มันสุดหอดหอด รอหอดไอ้นี่ครับ มันเสมอกับแปลงผักครับแล้วก็สิ เฮ็ดเป็นสองร่องครับหยอดแตงกวาไว้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อมาเบิ่งคลิปต่อไปครับว่า ให้มันเกิดก่อนครับเดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งว่ามันสิมันสิเป็นจั่งใดมันสิเป็นจั่งใดมันสิเกิดดีบ่มันสิงอกงามดีบ่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ใบบักมีใบบักกูดด้วยนะครับเด้อ